ตอนนี้ฆาตกรก็ได้ออกล่าอีกตามเคยและสรุปแล้วมันคือใครกันแน่แม่ของ velma ตัดสินใจคบกับพ่อของเฟรดนั่นก็เลยทำให้ velma กลายมาเป็นลูกคุณหนูจากตอนแรกที่นิสัยแย่อยู่แล้วตอนนี้ก็นิสัยแย่เข้าไปใหญ่เลยแช็คกี้สามารถค้นพบวิธีกำจัดภาพหลอนซึ่งก็เป็นวิธีที่อันตรายมากเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเตรียมตัวรับชมได้เลยครับ พอ velma จับได้ว่าแม่ของเธอและพ่อของเฟรดแอบมี something กันทุกคนก็เลยเข้ามาพูดคุยกันให้รู้เรื่องวิลเลียมก็เลยเสนอว่าฉันจะขอคบกับแม่เธอแต่ velma ก็ไม่ยอมนะครับไม่มีทางเด็ดขาดแถมตอนนั้นเฟรดก็ยังเข้ามาเห็นเหมือนกันเขานี่ก็ถึงกับรับไม่ได้เลยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้ velma ก็สงสัยมากทำไมทั้งสองคนถึงมาลงเอยกันได้พ่อของเฟรดก็เลยบอกว่าเขาชอบปรึกษาเรื่องวิกตอเรียกับไดยาเพราะเธอคนเดียวที่สามารถพูดคุยได้อย่างตรงไปตรงมาจากตอนแรกก็คุยกันแค่เรื่องเมียหลังๆก็เริ่มมีเรื่องเลียเข้ามาแจมบ้างเฟรดก็โมโหนะทำไมไม่ยอมปรึกษาเรื่องแม่กับผมล่ะแต่วิลเลียมก็ไม่สนใจอะไรแล้วนะครับตอนนี้เหมือนว่าเขาจะตกหลุมรักไดย่าเข้าอย่างจังเขาสัญญาว่าจะเอาชนะใจ velma ให้ได้เพื่อที่พวกเราสองครอบครัวจะได้มาเป็นหนึ่งเดียวกันเฟรดที่ทนฟังไม่ได้ก็ถึงกับเดินหนีไปเลยนะจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางแช็คกี้ที่ตอนนี้เขาและโลล่าก็กำลังทำการทดลองด้วยกันเมื่อภาพหลอนปรากฏขึ้นผลสแกนจากสมองเขาก็จะขึ้นในระบบคอมพิวเตอร์และด้วยข้อมูลพวกนี้ไม่นานเขาน่าจะรู้วิธีกำจัดภาพหลอนตอนนั้นพ่อเขาก็ได้เดินเข้ามาซึ่งดูจากหน้าตาของมันนี่ก็เพิ่งเติมมาเต็มขีดเขาก็เลยให้ลูกนั้นลองดูบ้างมันช่วยหายเครียดได้จริงๆนะโดยในตอนนี้มันก็จะมีปริศนาอีกแล้วนะครับนี่เป็นรูปของพ่อแช็กกี้ในวัยหนุ่มแต่ในมุมมองพวกเรานี่มันแช็กกี้เวอร์ชั่นปกติชัดๆโดยต่อมาแช็กกี้ก็ได้โทรไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอเวลินเพื่อจะสั่งปัสสาวะให้มาส่งที่บ้านและมันจะมาทำอะไรวะจากนั้น velma ก็ได้มาทำข้อตกลงกับแม่ของเธอว่าเธอจะตั้งใจเรียนให้ดีขึ้นแต่ไม่ห้ามเอาวิลเลียมมาเป็นผัวเด็ดขาดภรรยาของเขาเคยทำอะไรกับแม่จำไม่ได้หรอแต่ญาติที่ได้ฟังก็เอองั้นก็ได้ถ้าลูกสามารถเป็นที่หนึ่งของงานวิทยาศาสตร์แม่จะเลิกคบและเลิกยุ่งกับวิลเลียมโดยทันทีถึงช่วงล่างเขามันจะดีไฟแลบแค่ไหนก็ตามเถอะแต่ velma ก็ได้บอกว่างานวิทยาศาสตร์เป็นอะไรที่เสียเวลาหนูต้องไปตามล่าฆาตกรต่อเนื่องอีกคนแต่สุดท้ายยังไงเธอก็ต้องยอมนะครับเพราะเพื่อจะให้แม่เธอออกห่างจากวิลเลียมจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกคนรวยที่ไร้ค่าต่อมาภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านสปูเนอร์ velma ก็ได้ชวนเดฟนี่มาคุยเรื่องงานวิทยาศาสตร์กันแต่แม้ว่าเธอจะทำสิ่งประดิษฐ์อะไรมันก็รู้สึกไม่ค่อยตอบโจทย์และไม่โอเคเลยโซฟีที่เห็นก็เลยเข้ามาช่วยเหลือเธอแนะนำให้รู้จักกับแม่ของจีจีเธอเองก็เป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะคนหนึ่งแต่ velma ก็ไม่สนใจเธอจะคุยกับเดฟนี่สองคนแต่เดฟนี่ก็ได้บอกว่าเธอขอโทษนะงานวิทยาศาสตร์นี้เธอขอจับคู่กับแอมเบอร์ velma ก็ประหลาดใจว่าแอมเบอร์มารู้อะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์บ้างแม่ยังคิดว่าไข้หวัดนกเกิดจากสุริยุปราคาอยู่เลยเดฟนี่ก็ได้บอกกับ velma ว่าทำไมเธอไม่ลองไปคู่กับเพื่อนรักของเธอดูล่ะเพราะหลังจากที่คุณเอสตายกรรมการตัดสินงานวิทยาศาสตร์คนใหม่ก็ได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมาเป็นพ่อของแช็คกี้พอ velma รู้ก็รีบไปที่บ้านของเขาเลยนะและก็ได้เจอกับลาเมาที่กำลังตาเยิ้มนี่นะเหรอสภาพผู้ตัดสินไม่เหลือความน่าเชื่อมั่นอีกต่อไป velma ก็เลยคิดแผนขอจับคู่กับแช็กกี้เพราะพ่อสุดอับปีขนาดนี้คงตัดสินให้ลูกตัวเองชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมช่วงนี้ลามาก็ดูท่าทางจะร้อนเงินเพราะต้องคอยจ่ายเงินกู้กับมาเฟียทุกวันแช็กกี้ก็ได้พูดคุยกับ velma ว่าช่วงนี้พ่อของเขาไปกันใหญ่แล้วเขามักจะมาขอน้ำปัสสาวะของฉันซึ่งถ้าไม่มีพ่อก็จะคลุ้มคลั่ง velma ก็มีแผนที่จะรักษาลาเมาโดยก่อนอื่นเธอก็ต้องได้ลิ้มรสสมุนไพรสีเขียวก่อนอย่างแรกเธอต้องรู้ว่าการเมานั้นเป็นยังไงแช็กกี้ก็เลยหยิบถุงสมุนไพรให้เธอไปลองต่อมา velma ก็ได้เดินทางไปที่บ้านของวิลเลียมตอนแรกเธอก็รู้สึกเกลียดคนรวยนะเพราะสไตล์การใช้ชีวิตแบบ luxury น่าจะไม่เหมาะกับเธอแต่หลังๆก็เริ่มเคลิบเคลิ้มกับความสะดวกสบายที่ได้รับเริ่มมีความสุขกับการเป็นลูกคุณหนูมือใหม่แต่ทางเฟรดเองก็ยังยอมรับไม่ได้ที่แม่เพื่อนของเขาจะมาเป็นเมียใหม่พ่อตัวเองไดยาที่รู้สึกได้ก็เลยเข้าไปคุยกับเฟรดเป็นการส่วนตัวจริงๆแล้วเฟรดเองก็ไม่ได้โกรธไดย่าขนาดนั้นเขารู้สึกโกรธพ่อตัวเองมากกว่าที่ไม่สนใจลูกคนนี้เลยเฟรดก็ได้ระบายเรื่องความใส่ใจถึงแม่ของเขาจะเป็นคนไม่ดีต่อสายตาคนอื่นแต่ทุกๆปีที่มีงานวิทยาศาสตร์แม่ก็จะคอยช่วยเหลือและผลักดันเขาอยู่เสมอไดย่าที่อยากเอาชนะใจเฟรดเธอก็ได้บอกกับเขาว่าเดี๋ยวจะช่วยงานวิทยาศาสตร์เองเฟรดก็เลยเริ่มพูดเปิดใจกับเธอมากขึ้นถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเอาชนะใจลูกผัวทางฝั่งแช็กกี้ตอนนี้เขาก็กำลังทำการวิจัยอย่างหนักคำนวณทั้งกฎฟิสิกส์และแคลคูลัสเพื่อหาค่าไฟฟ้าที่จะมาใช้ช็อตเซลล์ของตัวเองก่อนแช็กกี้จะทำการทดลองโลล่าก็ได้บอกเขาให้ไปทดลองกับอย่างอื่นก่อนแช็กกี้ก็เลยหยิบแบบจำลองสมองขึ้นมาและดำเนินการช็อตไฟฟ้าเข้าไปเรียบร้อยเลยถ้านั่นเกิดเป็นสมองแล้วก็คงจะกระจุยไม่ต่างกันแช็กกี้ก็เลยโทรไปหา velma เพื่อจะคุยเกี่ยวกับงานวิทยาศาสตร์แต่ velma ตอนนี้เธอก็เปลี่ยนใจแล้วนะครับเธอกำลังหลงกับอำนาจเงินทองที่วิลเลียมมีความสะดวกสบายที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อนเธอก็เลยไม่อยากให้แม่เลิกกับเขาอีกต่อไปแล้วแต่แช็กกี้ก็ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ถ้าไม่มีปัสสาวะที่ปนเปื้อนของ velma และวันแสดงงานวิจัยก็ได้มาถึงทุกคนก็ได้นำสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองมาจัดแสดงเฟรดก็ได้ทำเกี่ยวกับขนมปังปิ้งทางแช็กกี้ก็ได้ถามกับ velma ที่เธอได้เอาฉี่มาด้วยไหมแต่ velma ก็ไม่สนใจแล้วนะครับถึงจะแพ้ถึงจะชนะก็ไม่มีความหมายแช็กกี้เธอได้ยินก็เลยโกรธเพราะงานนี้มีความหมายสำหรับเขามากๆถ้ามันเกิดไม่สำเร็จขึ้นมาพ่อจะต้องคลั่งอย่างแน่นอนจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ไดยาเธอก็ได้เข้ามาให้กำลังใจเฟรดนะครับและตอนนั้นวิลเลียมก็ได้ส่ง message เข้ามาว่าเหมือนว่าเขากำลังจะทำการเซอร์ไพรส์กับ velma ทางฝั่งลามาก็ได้เดินดูสิ่งประดิษฐ์ของหลายๆคนจนมาสะดุดตาของเดฟนี่และแอมเบอร์มันเป็นแค่ซองขาวซองหนึ่งที่ดูยังไงก็ไม่น่าใช่วิทยาศาสตร์เดฟนี่จึงอธิบายว่ามันเกี่ยวกับการโฟกัสค้นหาในสิ่งที่คุณต้องการยกตัวอย่างอย่างแม่ของฉันต้องการเบาะแสของคุณเอสและการสืบสวนคดีฆาตกรรมของนายอำเภอคอกเบิร์นเราแค่เขียนคำว่าค้นหาฆาตกรบนกระดาษแผ่นหนึ่งและนำมาปิดผนึกไว้ในซองจดหมายอันนี้จากนั้นเราก็ทำการจินตนาการถึงการค้นพบของมันโอลิฟและจีจี้ที่อยู่บูธข้างๆพวกเธอก็ถึงกับหยุดแซวไม่ได้นี่เป็นโครงการที่โง่ที่สุดเลยของที่นี่ฉันคิดว่าขอยเฟสไม่โง่แล้วแต่ของเธอนี่โง่กว่าอีกแต่ถึงแม้จะไม่ถูกใจคนอื่นแต่ก็ถูกใจกรรมการเพราะลาเมาชอบอยู่แล้วเรื่องการจินตนาการเนี่ยจู่ๆทันใดนั้นโลล่าก็ได้เข้ามาบอกเขาว่าแช็กกี้สามารถรักษาการประสาทหลอนได้แล้วโดยไม่รู้จักจอคอมพิวเตอร์สมองส่วนนี้คือสมองที่ทำให้เกิดภาพหลอนแช็กกี้ก็ได้วัดใจใช้ไฟฟ้าช็อตเข้าไปในสมองของตัวเองจนภาพหลอนก็ได้หายไป พ่อก็ดีใจมากนะที่ลูกกลับมาเป็นปกติอีกครั้งและคิดว่างานทดลองนี้อาจจะทำให้เป็นที่หนึ่งเลยก็ได้แต่ตอนนั้นเรื่องทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปเมื่อวิลเลียมได้ใช้อำนาจเงินที่เขามีประกาศให้ velma เป็นผู้ชนะของงานนี้จนเพื่อนๆทุกคนนี่ถึงกระอาต่อว่า velma ว่ากลายเป็นคนที่น่ารังเกียจไปแล้วแต่วิลเลียมก็ได้เข้ามาปลอบใจเธอว่าการถูกเกลียดนะเป็นเรื่องปกติของคนรวยแต่ถึงจะพูดอย่างนั้น velma ก็ไม่ยอมนะครับเธอก็ได้ขึ้นไปประกาศให้ทุกคนทราบว่าเธอไม่ขอรับรางวัลนี้เพราะเธอไม่ได้เป็นคนทำโครงการพร้อมกับพูดขอโทษเพื่อนทุกคนที่เธอหลงในอำนาจเงินทองมากเกินไปเงินมาทำให้เธอลืมคนรอบข้างคนที่เคยเคียงข้างในวันที่ลำบากมาก่อนและเธอคิดว่าคนที่คู่ควรได้รางวัลอันนี้คือแช็คกี้โรเจอร์โครงการเขาดีที่สุดอย่างเห็นได้ชัดถึง velma จะพูดอย่างนั้นตัวแช็คกี้ก็บอกว่าเขาเองก็ไม่คู่ควรฉันแค่ลอกเลียนแบบผลงานของดอกเตอร์เอ็ดนาคนที่เหมาะสมที่จะได้รับรางวัลนี้ควรจะเป็นเฟรดมากกว่างานวิจัยของเขาทำด้วยตัวเองและทำออกมาอย่างตั้งใจตอนนั้นวิลเลียมก็ได้เดินเข้ามาขอโทษลูกงานวิทยาศาสตร์นี้ฉันควรทำมันกับนายฉันคิดว่าเราต้องมองความเป็นจริงบางสิ่งที่นายต้องการจริงๆถึงนายจะทำตัวบ้าๆบอๆเละเทะเหลวไหลไปบ้างแต่ยังไงนายก็คือลูกของฉันพอพูดเสร็จเฟรดก็รีบเข้าไปกอดพ่อเลยนะนี่ถือเป็นความรักครั้งแรกที่เขาได้รับหลังจากที่แม่นั้นจากไปในระหว่างที่เดฟนี่กำลังเก็บของกลับบ้านเธอก็ได้มาเปิดซองที่เขียนเอาไว้ว่าที่แท้ใครคือฆาตกรซึ่งกระดาษมันก็ได้บอกว่าเป็นเพื่อนกับเดฟนี่เดฟนี่ก็รู้สึก Amazing มากๆเลยนะครับจนทำให้เธอรู้สึกหลงใหลในเวทมนต์เข้าให้แล้วทางแช็คกี้ตอนนี้ก็ได้เจอผลเสียเพราะว่าภาพหลอนหายไปก็จริงแต่เขาก็เผลอลบสมองส่วนการเห็นใจผู้อื่นไปด้วยจนตอนนี้นิสัยของแช็คกี้ก็เปลี่ยนไปมากจากตอนแรกเขาเป็นคนที่น่ารักตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นคนที่ก้าวร้าวจะไปใส่เดี่ยวกับพ่อตัวเองซะอย่างนั้นต่อมาภาพก็ได้ตัดมาที่ท่อระบายน้ำของเมืองตอนนี้ฆาตกรก็ได้จัดการสะเดาะเคราะห์ไปอีกหนึ่งรายและฉากนี้เราก็จะได้เห็นว่าตัวฆาตกรนั้นน่าจะเป็นคนเอาละครับและเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงตัดจบเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับก็จริงๆตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมันเหมือนเป็นตอนที่ปรับความเข้าใจกันมากกว่าแต่ว่ามันก็จะมีช่วงสำคัญให้เราดูกันเป็นตอนในท้ายที่เราได้เห็นกับฆาตกรนิดนึงและทุกคนคิดว่ามันเป็นใครมันเป็นคนที่โผล่มาแล้วหรือยังไม่โผล่มาก็ลองวิเคราะห์พูดคุยกันได้นะครับแต่ส่วนตัวผมตอนนี้คือยังไม่แน่ใจเลยและเวทมนต์ของแอมเบอร์นี่มันของจริงไหมก็ต้องมารอดูกันก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ